ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้เรายังอยู่ที่สายบุรี
ใช่แล้ว
ปัตตานีครับ
ค่ะแล้วก็ที่เกริ่นไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าน้ำผึ้งกับอูนะคะจะพามาชมเอกลักษณ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมของที่อำเภอสายบุรีคือตอนนี้เราอยู่ทางภาคใต้ใช่ไหมแต่ฉันไม่ถามเรื่องเกี่ยวกับใต้ฉันจะถามเรื่องเกี่ยวกับอีสานถ้าเผื่อเป็นของหมักดองอ่ะถ้าเผื่อเป็นของอีสานเนี่ยเธอจะคิดถึงเรื่องอะไร
สายบุรี ส้มตำปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าอ๋อเหนียวน้ำ
ได้
ถ้าเหนือล่ะครับ
ถ้าเผื่อเหนือล่ะ
เหนือก็ต้อง
เอ้า
น้ำปูไง
น้ำปู
แล้วถ้าใต้ล่ะครับผมถามพี่
รัฐบาล ไม่ก็ฉันยืนเกาะอยู่เนี่ย <laughs> น้ำบูดู
ก็คือ นี่ไงเฉลยไปเลยละกันน้ำหมูดู
น้ำบูดู
ข้องร้อย
อ๋อน้ำบูดูของไรเนี่ย ของไรเนี่ยเขาเขียน
ยีเซ็งครับ
ใช่ของยีเซง
นั่นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำตั้งแต่ต้นยันจบเลยดีไหมครับ
ไป จ้ะ
ไปเลยครับ
ไปเลย
โชคดีนะครับ
ค่ะ
ผมรอนี่แหละ อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีถือเป็นแหล่งผลิตบูดูที่ใหญ่และมีชื่อเสียงในประเทศไทยครับ โดยเฉพาะที่ตำบลปะเสยวอมีโรงงานผลิตบูดูชื่อดังหลายเจ้าซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรงงานผลิตบูดูยี่เซ็งแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
คุณมีนา
บ วีนาชื่อน่ารักเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำธุรกิจบูดูกันเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นของทางบ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วครับ
แล้วทำมานานแล้วกี่ปีแล้วคะ
ทำมารุ่นที่3แล้วค่ะ
โอ้รุ่นที่ 3แล้วเหรอ
รุ่นที่ 3
ใช่ค่ะ
ครับ
เท่ากับมากี่ปีนะตั้งแต่รุ่นแรกมาถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่รุ่นปู่ก็น่าจะ100 ปีแล้วไหมคะ
โอ
100 ป
ค่ะ
้
ี
ค่ะ
โอ
มารุ่นข้องเราคือจะฮุบทุกอย่างเลย
ครบเลยค่ะ
ฮุบเลยโอ้ยพี่อยากเห็นขั้นตอนการทำเลยพาไปหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลย
ค่ะค่ะ
ได้
ไปครับไป
ได้
ไป อันนี้เป็นเครื่องคลุกบูดูค่ะคลุกปลาค่ะปลาสดแล้วก็มีเกลือค่ะ
คลุกเหรอครับ
คลุกเหรอคะมันคลุกให้เลย
เป็นการคลุกบูดู คลุกให้เลยค่ะ ก็คือเทปลาสดจะลงฝั่งนู้นปลาไซตันนะคะแล้วก็มีเกลือฝั่งนี้แล้วก็เกลือก็จะขึ้นไปเจอกับปลา
อ๋อ
แล้วก็คลุกกันแล้วก็ลงมาทางนี้แล้วก็เราจะมีถัง รองไว้แล้วก็เอาโฟล์คลิฟต์ เข้าไปจุดที่หมักบูดูค่ะแล้วก็เราหมักไว้1 ปีค่ะ
แล้ว
1 ปีนี่
ในช่วง1 ปีนี้เรามีการเปิดมาดูไหมคะ
ไม่เปิดปิดสนิทเลยค่ะ
จะ ปิดสนิทเลยครับ
ค่ะ
หอมจังเลยอ่ะ
หอมค่ะ
อันนี้ครบปีแล้วค่ะ
ปีนึงแล้วครับ
อันนี้ครบปีแล้ว
ใช่ค่ะ นี่เปิดให้ดูมันจะเป็นส่วนเนื้อแล้วก็น้ำค่ะบูดูมันจะแตกต่างกับ น้ำปลาค่ะ
ค่ะแต่อันนี้ถ้าเผื่อ้เกิดว่าเรา
มันจะข นๆ
เอาไปกรองเนี่ยมันจะเป็นน้ำปลาไหมคะ
เป็นน้ำปลาค่ะเป็นน้ำปลาน้ำที่หนึ่งเขาเรียกน้ำที่หนึ่งหรือเปล่า
อ๋อ น้ำคือเข้มข้นเลย
น้ำเข้มข้นเลย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเนื้อค่ะ
อ๋อเนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อบูดู
นี่นะ
จากตรงนี้ค่ะที่เราแยกมา
ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะ
เนื้อทำอะไรได้บ้างอะครับ
เนื้อก็คือเป็นน้ำบูดูเนื้อน้ำข้นบูดูน้ำข้นค่ะ
อีกแบบหนึ่งน้ำข้น
แล้วข้างบนเนี่ยเปลี่ยนสีมันเสียไหมคะ
ไม่เสียค่ะ มันยังคงอยู่ที่โรงงานไม่เอาค่ะก็คือเลาะออกแล้วก็ไปทำปุ๋ยค่ะ
แล้ว อ๋อ
เดี๋ยวเราจะ
ข้างบนเนี่ยใช่ไหมคะ
มีปุ๋ยใช่ค่ะ
ทำปุ๋ยได้ด้วยอันนี้คือเนื้อ
อันนี้คือเนื้อ
ต่อไป
อันนี้คือน้ำ
น้ำ
ที่อยู่ในตรงกลางอะค่ะ
ครับ
เนี่ยอันนี้เป็นน้ำบูดูก็คล้ายน้ำปลาแต่ว่ามันจะมีความเนื้ออยู่หน่อยๆเนาะ
นี่น้ำบูดู ก็คืออันนี้ก็คือจะแยกน้ำมาต่างหากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นน้ำใสดูน้ำใสบางคนชอบน้ำใสบางคนชอบน้ำข้นแล้วแต่
ฮะอ๋อนี่น้ำส้มน้ำ
น้ำคนละขวดกัน
นี่คนละขวดกัน แล้วมันทำอาหารต่างกันยังไงอะครับ
ต่างกันอันนี้คือเหมือนพริกน้ำปลาค่ะ
อ๋อ
ใส่พริกซอยหอม ก็ทานได้เลย
อันนี้กินได้เลย
หรือจะใช่หรือจะเอาไปใส่ในแกงแทนน้ำปลาเกลือก็ได้ค่ะ
ในการผลิตบูดูของที่นี่เขามีการนำเครื่องจักรมาใช้ในการผลิตที่มีระบบและการจัดการที่ได้มาตรฐานอย่างการผลิตบูดูขวดที่นี่ผลิตทั้งบูดูน้ำข้นและบูดูน้ำใส มีฉลากบอกไว้อย่างชัดเจนเลยล่ะครับ
ห้องนี้เป็นห้องบรรจุชุดข้าวยำค่ะ
อ๋อชุดข้าวยำเหรอคะ
ชุดข้าวยำที่ขายตามร้านนะคะที่เราส่งตามร้าน
อ๋
ทำให้หมดเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้มีปลาคั่ว
อ
นี่อีกนิดเดียวคือป้อนแล้วนะครับเนี่ย
อันนี้อะไรนะคะ
ค่ะฉีกแล้วทานได้เลย
ปลาคั่วจริง
อันนี้
ปลา
แล้วเป็นปลา
ปลาคั่ว
คั่ว
ป่น
อันนี้คือแบบ
อันนี้คือที่ส่วนผสมที่อยู่ในข้าวยำค่ะ
ข้าวยำ
อ๋อ
ที่มีปลาคั่วอยู่ในจานนะคะแล้วก็อันนี้เป็นบูดูข้าวยำแล้วก็นี่ปลาคั่ว
ครับ ครับ
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
อันนี้น้ำบูดูค่ะบูดูข้าวยำ
นี่น้ำบูดูข้าวยำแล้วนี่อะไรคะ
อันนี้มะพร้าวคั่ว
นี่มะพร้าวคั่ว อ๋อ
แล้วก็เรามาใส่บรรจุ
เวลานั้นเราก็จะบรรจุสามอย่างโอ้ยเยี่ยม
สามนี้ค่ะ
เรามีหน้าที่หาผักอย่างเดียว
เลย
หาผักกับข้าวค่ะ
กับข้าว ทุบๆๆกินได้เลย
กินได้เลยค่ะ
กินได้เล
เอามาเลยครับ
เดี๋ยวลองไปชิมอันนี้เนี่ยไม่มีพวกมะพร้าว
แล้วเดี๋ยวเอามาวางตรงนี้เลยนี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีปลาต้องซื้อแยก
วางนี้เลยครับ
ใช่ใช่
ขายถุงใหญ่เลยเหรอคะ
ขอบคุณมากๆเลย
ใช่
มีเป็นถุงกิโลนึงไหมคะ
ครับ
มีค่ะแล้วแต่ลูกค้า3
อ๋อ
โลก็มีค่ะ
เหรอคะ
ไปพี่เพิ่งได้ของแล้วกลับกันดีกว่า
โหนี่ ซื้อเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่สิครับมาถึงถิ่นทั้งทีแล้วเนี่ยก็กินด้วยขายด้วย
โอ้
เป็นไรขาย TikTok ดีไหมครับ
เอาไปกินด้วยขายด้วย
ขายด้วยเพราะว่าผมหัวธุรกิจอยู่แล้วอิ่มด้วยได้เงินด้วยดีไหมครับ
จ้า ได้เงินแบ่งกันนะ
ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณน้องมีนานะคะที่วันนี้ได้พาพี่น้ำผึ้งกับอูนะคะชมโรงงานเปิดเรียกว่าเปิดโรงงานให้เราได้ชมกันเลยนะคะ
เนาะ ครับ เนาะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะ
แล้วก็
ขอบคุณค่
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมเองเนี่ยนะคะก็อยากจะบอกเหมือนกันนะคะว่าถ้ามาที่อำเภอสายบุรีจังหวัด
ะ
ปัตตานี ก็อย่าลืมนะคะ เอาน้ำบูดูเนี่ยไปเป็นของฝากให้กับ คนที่คุณรักนะคะเพราะว่ามาถึงที่แล้วตรงนี้น้ำบูดูอร่อยมากๆเลย
เรียกรถไปผมเรียก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รถก่อนนะ
อะไรอ่ะ
พี่เพิ่งบ่นไปก่อนแล้วกัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมไปแล้วเดี๋ยว ขอบคุณนะครับมีแถมให้หน่อยไหม
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะมีค่ะยินดีค่ะ
มีนะขอบคุณครับ
ขอบ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตำบลปะเสยวอหมู่2บ้านบนครับ
ค่ะซึ่งเราทั้งสองคนนะคะน้ำผึ้งแล้วก็อูจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรือประมงพื้นบ้านนะคะซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของที่สายบุรีนะคะและก็เป็นประมงนะคะที่มีวิถี
โอ้โห
ชีวิตที่แบบว่า
ใช่ อยู่คู่พื้นบ้านมานานด้วย
ที่อยู่คู่กับ ปลายด้ามขวานเนี่ยกับชุมชนปลายด้ามขวานเนี่ยมาช้านานมากๆนั่นก็คือเรือที่สวยที่สุดเลยเรือกอและ
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนตั้งแต่แรกๆเลยครับว่ากว่าจะมาเป็นเรือกอและเนี่ยทำยังไงไปกันเลยครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับคุณปูนครับ
ไปเลยค่ะ
ที่ตำบลปะเสยวออำเภอสายบุรีแห่งนี้ครับเขามีความโดดเด่นเรื่องของการต่อเรือกอและด้วย ที่สำคัญยังเป็นหมู่บ้านต่อเรือที่ใหญ่ที่สุด รวมถึงมีช่างศิลป์ในการต่อเรือกอและที่มากที่สุดของจังหวัดปัตตานีด้วยครับ สวัสดีครับแบรันคร
สวัสัดี
บ
ครับ
ค่ะ
ชื่อแบรันครับพี่น้ำผึ้
อ๋อ
ครับ
ง
พี่ก็ชื่อพี่แบลัน
ใช่
อ๋อค่ะ
เราอยากรู้ถามเลยครับพี่น้ำผึ้ง
ค่ะพึ่งนะคะ เห็นว่าตรงนี้นะคะ
อืม
เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็มีหลายบ้านอยู่เหมือนกันที่มีทำ
อ่า
ทำเรือ
นะ
ครับ
ในเรื่องของเรือกอและ
ครับ
เลยอยากจะทราบว่าชุมชนปะเสยวอเนี่ยนะคะ
ครับ
ทำไมถึงได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำเรือกอและคะ
เออ
ครับสมัยก่อนบ้านบนใช่ไหม
ครับ
เยอะช่างทำเรือเยอะ
เยอะเลยครับอืม
เยอะ มันที่เกิดมาก็คุณตาเยบุละที่ริเริ่มทำเรือแรกๆเลยบอก
อืม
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 แบบเรือก็และรูปทรงเรือก็และตาเยบุละเลยที่ออกแบบ
ครับ
อืม
ชื่อเขาก็ตั้งว่าเรือก็และตาเยนี่แหละ
เออ
ตั้งชื่อ
อ๋อเป็นคนตั้งชื่อแรกๆเลยครับ
เรือก็และ
อ๋อ
ก็และมีสองหัว
ครับ
ใบหัวอันนี้เรือไทยตัดเบรังทำเรือไทยตัด
ท้ายตัด
ค่ะ
อืม
ไทยตัด
อืมคำว่ากอและเนี่ยแปลว่าอะไรคะ
เออแปลว่าอะไรครับ
ก่อและนี่ตาเยที่ทำ เขาตั้งชื่อให้
เขาตั้งชื่อให้แล้วมีความหมายไหมครับ
มีความหมายไหมคะความหมาย
ความหมายนี้เบรังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ไม่รู้ชัดเจนครับแสดงว่าแบรันเกิดมาคือเจอเลยฮะ
แต่ก็ภาษาไทยก็ ภาษาไทยเขาก็เรียกกอและมาลายูก็เรียกกอและเหมือนกัน
อ๋อแล้วไม้ที่ใช้ทำไม้อะไรอะครับ
อ๋อ
ไม้ตะเคียน
เท่านั้นเลยเหรอ
ทั้งลำเลย
ค่ะ
ไม้ที่ใช้ทำใช้ไม้ตะเคียน
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีคนที่ทำยังเขาเรียกว่ายังยึดในอาชีพการทำเรือกอและเนี่ยอยู่เยอะ
เยอะไหม
นี่กี่
ไหมคะ
ตอนนี้มี
มีกี่เจ้าครับ
ไม่เยอะแล้ว
ไม่เยอะละ
5 5 6เจ้า
5 6 เจ้า
5-6 เจ้าที่แล้วอยู่ในละแวกเดียวกันตรงนี้
ที่ ละแวกนี้แบรังกับแบซิก2เจ้าแล้วก็ข้างนอกแบงแบล้อ
ครับ
มีอีก
อื
2-3เจ้า
ม
อ๋อแล้วแต่ว่าใครจะจ้างเราทำใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้อยากรู้เลยว่าพอเราทำเสร็จเนี่ยครับเราวาดภาพเนี่ยแล้วเราเอาไปใช้จริงเลยครับไม่เสียดายนะเพิ่งดูดิข้างหลังสวยมากเนี่ยครับเอาไปลงน้ำจริงๆเลยเหรอ
ลงน้ำเลย
ขนาดเท่าไหร่ครับอย่างอันนี้ขนาดเท่าไหร่
คราวนี้เขาเรือเขาว่าเป็นศอกเนะข้างในกระดูกงู
ศอก
กระดูกงูข้างล่างสุดนะ
ครับ
เป็นศอกอันนี้17ศอก
เจ็ดข้างหลังอะครับ
อืม
22ศอก
อืม
อ๋อเคยทำใหญ่กว่านี้ไหมครับ
นี่แหละใหญ่
นี่ใหญ่สุดเหรอ
ได้สุด
โอ้โหวาดกันมันน่าเลย
อืม
อันนี้ปีกว่าแล้วเรือ มันได้ลงน้ำ
อย่างนี้นี่ต้อง ต้นตะเคียนต้องใหญ่มากเลย
ไม่มันประมาณ17ศอกนี่ประมาณ
7 ศอกนับไม่เป็นเหรอ
8 เมตร 8เมตรไม่ยาว8เมตรไม่ยาว
แล้วทุกลำนี่โดยส่วนใหญ่คือใช้ไม้ตะเคียนทั้งสิ้น
ตะเคียนทั้งลำเลย
ใช้ไม้อื่นได้ไหมคะ
ไม่เคยทำ
ขั้นตอนไหนยากสุดนะครับ อันไหนยากสุด
หัวก็ยากใบหัวนะหัวหน้า
ในหัวต้องดูเรียบเนียน
หัวใน
smooth เลยเนาะ
ยากข้างในนะ
อ๋อ
หัวมันนั่นหัว ยากเหมือนกัน
ยากใช่ไหมคะ
แต่ ยากทุกที่เลยเรือนี่มัน
เอาที่เลย ถ้าเราวันนี้ผมกับพี่น้ำผึ้งจะทำเรือจะเสร็จทันไหมครับ หัวเราะไม่ทัน
เดี๋ยวเพิ่งจะถาม
แบบ
พี่นี่เหนือค่ะว่าลวดลายที่พี่บอกนะคะของที่จังหวัดปัตตานีกับนาราธิวาสไม่เหมือนกัน มันแตกต่างกันยังไงคะ
ลายใช่ไหมถ้าลายต้องทำไปเฮงช่างลาย
อ๋อต้องถามอีกคนนึงช่างใหญ่พี่พึ่ง
อ๋อมีช่างใหญ่คนหนึ่ง
แบรานี่ช่างเรือ
อันนี้ช่างเรือ
อันนี้ช่างเรือ
ช่างเฉพาะเรืออย่างเดียว
อ๋อ
ครับ
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
คนวาดพี่น้ำผึ้งแบเฮง
ค่ะสวัสดีค่ะโหนี่แบบว่าการวาดลวดลายเส้นนี่ละเอียดมากๆเลยไม่ถามไม่ได้แล้วล่ะค่ะลวดลายที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะมีชื่อเรียกไหมคะ
นี่ครับ
มีชื่อเรียกว่าลายมลายู
ลายมาลายู
ลายมาลายู
มาลายูอ๋อค่ะ
มีชื่อ
ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีกี่ลวดลายในการที่จะวาดบนเรือกอและคะ
มีสองลายลายกนก
มีลายกนกด้วยเหรอคะ
กับลายมลายู
อ๋อ
มีสองลาย
แล้วเวลาแบร์จะวาดเนี่ยแบร์จะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนของเรือ
ข้างล่างก่อน
ข้างหน้าก่อนนะครับ
เพราะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าที่ยากทาง ยากต้องทำข้างหน้าก่อน
อ๋อ
ต้องคิด
คือมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็นการเริ่มหัวของมัน
เริ่ มข้างหน้าก่อนใช่
อ
ทำพวกือะไรพวกพญานาคก่อน
ม
อ๋อค่ะ
แล้ ว การวาดพอเสร็จแล้วเนี่ยครับก็คือสามารถเอาเรือไปทำงานได้เลยไหมครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายอะครับคือการลงสีวาด
ได้ ตอนสุดท้าย
แล้วถ้าผมออกแบบเองในผมจ้างทำเนี่ยมาวาดหน้าผมเนี่ยมันหรือว่าหน้าอะไรต่างๆภูเขาเนี่ยจะกลายเป็นเรือกอและไหมหรือไม่ใช่ ลวดลายถ้าลวดลายผิดไปจากนี้
คือถ้าเผื่อเราวางลาย
เองอย่างเงี้ย
เองอย่างเงี้ยค่ะแล้วผสมผสานกับ ลวดลายที่พี่มีอยู่อย่างเงี้ยแต่ขอเพิ่มลวดลายของเราไปพอเสร็จมาแล้วเนี่ย
ได้ไหมครับ
ได้
ก็ถือว่ายังเป็นเรือกอและอยู่
เป็นเรือกอและอยู่
พอละ
อ๋อแสดงว่ามีสองลายหลัก
อ๋อ
สองลาย
ๆตามจินตนาการของแบร์เลยเหรอครับเวลาวาดเนี่ยครับ
ใช่
อื
โอ้ย
มค่ะใช้สีอะไรคะ
เส้นน้ำมัน
อันนี้ใช้สีน้ำมันเท่านั้น
น้ำมันเท่านั้น ส่วนลวดลายที่ปรากฏบนเรือกอและนั้นจะเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของผู้วาดซึ่งจะสะท้อนถึงสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมผสมผสานศาสนาและวิถีชีวิต นอกจากนี้ภาพที่ตกแต่งส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์น้ำหรือไม่ก็สัตว์ในจินตนาการขึ้นอยู่กับผู้วาดต้องการจะสื่อถึงอะไรครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างๆท่านนายกมะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ท่านนายกม้าเป็นนายกอบต.
ยก อบต ปัสยาวครับ
ครับที่นี่เลย
ค่ะ
ครับ
เรือที่เห็นนะครับ
ใช่ค่ะด้านหลังเนี้ยนะคะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเรือ
ก็เรือกอและ
เป็นเรือกอและแต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเรือยาว
คือและ เป็น คือเป็นเรือยาวเรือกอและที่สำหรับแข่งหน้าพระที่นั่งครับเป็น
แข่งเหรอครับ
อ๋อ
เรือแข่งหน้าพระที่นั่งแต่จำลองจากเรือกอและเดิมนั้นเป็น
ค่ะ
อ๋อ
เรือเขาทำการประมงจะเป็นเรือใหญ่กว่านี้
ครับ
แต่นี่จำลองเป็นเรือแข่ง
ค่ะ อันนี้เป็นเรือแข่ง
นะ ครับแข่ง
โดยเฉพาะอย่างเดียวเลย
โดยเฉพาะอย่างเดียวครับ
มีเทศกาลช่วงเวลาแข่งเดือนไหนอะครับ
เดือนกันยา ประมาณ20 21 22 ครับ
เขาไปแข่งกันที่ไหนคะ
ที่หน้าพระที่นั่ง สายน้ำบางนารา นราธิวาสครับ
ทุกครั้งทุกปีเลย
อ๋อ
ทุกปีเลยครับ
ครับ
ไปแข่งที่จังหวัด
ครับ
นราธิวาส
นราธิวาสครับ
เดี๋ยวนะครับก็คือมีแต่ภาคใต้แข่งอะครับ หรือว่ามี
ประมาณ
ทั่วประเทศไทย
ไม่มีที่นราธิวาสที่เดียวครับ
แสดงว่าเราจะได้เห็นลวดลายของเรือกอและ
ใช่
ทั้งหมดเลยที่แข่งกัน
ครับครับที่ใช่
อ๋อ
ส่วนมากมันจะมีจากนราธิวาสและก็ทุกตำบลที่มา
ครับ
หลายๆพื้นที่จะแข่งที่นั่นทั้งหมดเลยปัตตานียะลาก็มี
น่าสนุกเนาะ
อ๋อค่ะก็ประมาณเดือนกันยายนนะคะ
ยากันยา
ครับ
ค่ะ มาครั้งนี้เนี่ยนะที่สายบุรีเนี่ยโอ้โหมันคุ้มค่ามากๆเลยเพราะว่าเราได้สัมผัสกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมได้ เห็นในเรื่องของงานสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอาหารก็อร่อยโอ้โหมันแบบคุ้มค่ามากๆเลยอะค่ะ
อาหารก็ดี คุ้มค่ามากๆเลยนะครับสมกันแล้วนะครับที่เป็นเมืองสายที่มีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง
ใช่ ค่ะ
ผมประทับใจมากๆเลยไว้คราวหน้าถ้ามาสายบุรีอีกเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้ชวนแห้วแล้วก็พี่น้อยแล้วก็พี่เจอรี่มาให้หมดเลยดีไหมครับ
ยกเว้นแกใช่ไหม
ผมมาด้วยนะครับผมมาด้วย แต่แบบเอาสบายๆ <laughs> หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะพบกันใหม่นะคะกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะสัปดาห์หน้าเราเจอกันค่ะส่วนวันนี้
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เที่ยวละไม